จากประสบการณ์ห้าหกปี สิเว้าภาษาไทยดีบ่ จากประสบการณ์ห้าหกปีที่อยู่ในโลก YouTube อันนี้ พบว่า อยู่ในทีปโจกโลกโลกอันนี้นั่นแหม อ้ายก้อง ซังส่ำใดก็ให้บอกว่ารักนะจ๊ะ อยากเอาขาหลังหยุมหน้ามันส่ำใดก็ช่าง ก็ให้บอกว่าเยิบเยิบรักเธอนะ ประสบการณ์ข้อยสอนว่าซังส่ำใดก็ช่าง ให้บอกว่าหวังดีเสมอเด้อ ถึงมันจะเป็น มันไม่ใช่ความจริงที่อยู่ในหัวเราก็ช่าง ประสบการณ์ห้าหกปีสอนให้รู้ว่า ความจริงเอาไว้ใน ความตอแหลเอาไว้นอก อืม ซังส่ำใดก็ช่าง ให้บอกว่า ฉันหวังดีกับเธอเสมอ ถึงเธอจะไม่เข้าใจฉันก็ตาม เพิ่นให้ว่าแบบนี้แหม ข้อยตรงไปตรงมาเขาเจ้าว่าปากหมา ปากบ่ดี บ่ประดิษฐ์บ่ประดอย เสียงในหัวบอกว่ากูตีนหยุมผมมึงซะบ่แหม แต่ว่าบัดพ้อหน้าเขา เยิบเยิบนะจ๊ะ เขาพาเว้าแนวนี้แหม พี่แนนมาอีหลีเดะเมื่อกี้น่ะ ข้อยละงึดประเทศไทยแหม ซังก็บ่ให้เว้า เครียดก็บ่ให้หันหลัง ซังกันส่ำใดก็ซูกหลังใส่ไปดีกันแหมสูไปดีกัน รักกันนะ รักกันนะว่าซั้นแหม ก็สิรักกันนะจั่งใดเนาะในใจกูร้อนวือวืออยู่แหม อืม แม่นพี่บี ที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ ซังก็บ่ปากค่ะ ใจร้ายก็บ่ปาก อันนี้ข้อยเฮ็ดได้ดีที่สุดแล้ว คือข้อยอดทน ข้อยบ่แตะบ่ต้อง ข้อยบ่เฮ็ดหยัง ข้อยบ่เว้าหยังใส่เขา ข้อยบ่หยัง ข้อยบ่ บ่เฮ็ดอิหยังเลย ข้อยเครียดข้อยก็อยู่ซื่อซื่อ ข้อยใจร้าย ข้อยซังข้อยก็อยู่ซื่อซื่อแหม แต่ว่าข้อยบ่เข้าไปหาเพราะว่าข้อยบ่สบายใจเนาะ ข้อยเครียดเนาะแหม แต่ว่าให้ข้อยด่าเขาบ่ ข้อยก็บ่ด่าดอกค่ะ ให้ด่านั่นบ่ด่าดอก ข้อยใจร้ายอยู่เนาะ สิให้ไปยิ้มเขาได้จั่งใด
อ๋ออย่างนี้ครับคือ
ในใจสูนวือวืออยู่สิไปให้ไปกอดกอด มันบ่แม่นดอก ข้อยบ่เฮ็ดบ่ได้ ข้อยบ่เป็นแนวนั้นแหม ข้อยฝืนบ่เป็น ที่ฝืนได้ก็คือฝืนใจเจ้าของว่า มึงอย่าไปตอบเขา มึงอย่าไปเว้านำเขา คันมึงเครียดมึงอยู่ซื่อซื่อมึงนอน ข้อยเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คันได้เข้าไปใกล้นั่น ไฟในหัวข้อยมันสิไปจู๋ใส่เขาแหม ข้อยเฮ็ดได้คืออยู่ผู้เดียว นอน บอกเจ้าของว่ามึงนอนเลยมึงเข้ามุม อีหลีพี่แนนพี่แนนเป็นคือเป็นคือหนูบ่เอ้า คันยามสูนคันยามเครียดนี่สิบอกเจ้าของว่าไปมึงเข้ามุม เข้าไปอยู่หลืบพู้นมึงอย่าไปใกล้เขา ไฟในหัวมึงลุกวือวืออยู่มึงสิไปจูดเขาติ คันไปใกล้จูดแท้ สรุปแล้วก็คือ มึงเข้ามุมก่อนมึงอยู่ผู้เดียวไป ยามมึงเครียดนั่น มึงอย่าไปใกล้เขา มึงสิจูดเขา สิ่งที่เฮ็ดได้คือเฮ็ดได้ส่ำนี้เอื้อย ใจร้อนใจเครียดลี้อยู่ก่อน อย่าเข้าไปใกล้เขา เพราะว่าไฟในหัวข้อยมันสิไหม้เขานำ ความสูนความเครียดมันสิเอาไฟไปจูดเขา ไฟอยู่ในหัวเจ้าของนั่น พี่ไอวี่บราวน์หวัดดีค่ะ ข้อยเฮ็ดได้ส่ำนี้ค่ะ ก็คือพาไฟในใจเจ้าของ พาไฟในหัวเจ้าของเข้ามุมค่ะ คันเข้าไปใกล้เขาอย่าไปซุกหลังให้ข้อยไปกอดกอดผู้ใดเด้อ เพราะว่าใจข้อยมันเครียดแหม ยามใจสูนข้อย
ทาน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด
กอดไผบ่ได้ค่ะ ข้อยยิ้มบ่เป็นแหมยามข้อยสูนแหม สูนก็คือสูนเนาะ ผู้ใดยิ้มเป็นก็ยิ้มโลด ข้อยยิ้มบ่เป็น <laughs> หัวตอนหมอลำถูกระเบิดติ <laughs> ยามข้อยคิดอิหยังออกข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะพี่แนน ยามคิดออกข้อยก็เว้า ยามคิดบ่ออก ยามข้อยใจข้อยเครียดข้อยก็คิดบ่ออกเนาะ เอ้า พี่แนนก็คิดเบิ่ง คันแม่นว่าอั่น คือข้อยเป็น เป็นผู้เป็นหมอลำเนาะ เขาเจ้าถูกระเบิดกันเขาตีกันอยู่ข้างล่างเวทีข้อยสิรู้บ่ว่าตีกันญ้อนหยัง แล่นตำกันตุบตับตุบตับบัดนี้ ให้คนอยู่เวทีบอกแหมว่า ให้ ให้เว้าแหม ข้อยละงึดสิให้เว้าอิหยัง สิไปรู้ติสุตีกันญ้อนอิหยังแหม ว่าสิเปิดอีกเพลงหนึ่งจั่งสิลงไลฟ์ไปหาอาบน้ำแปลงร่าง โอ้ มื้อนี้ไปเบิกเงินมาให้ช่างว่าเด้ พี่แนนส่งเงินมาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณพี่แนนนะคะ ที่ให้กำลังใจช่างวา แล้วก็เจ้าเท่ แล้วก็ลุงอ่องนะคะ แต่น้องกดตังเอาส่วนตัวไปให้ก่อน เดี๋ยวมันนี่แกมเดี๋ยวน้องไปเอาทีหลังนะ น้องไปเอาทีหลังได้ วันไหนน้องอยากเข้าเมืองน้องค่อยไปเอาทีหลัง ไม่รู้ว่าพี่โอนแบบไหนนะเมื่อวานนะ ยังไม่ได้ดูเลย ฮะ ตอนนี้สามีก็ตกใจว่าหยังอีก บอกเพิ่นโลดบ่มีหยังดอกระเบิดมันลงซุมื้ออยู่แล้ว มันเป็นลูกน้อยลูกใหญ่แล้วแต่ นินทากาเลก็คือขี้ลงน้ำนี่ล่ะ ตุ้มๆต่ำๆยามน้ำท่วมนั่นแหม ส่ำนั้นล่ะ ผู้ใดโตใหญ่ก็ขี้ก้อนดัง <laughs> เกี่ยวหยังกันบ่นี่ <laughs> ประพันธ์เอาน้ำขุ่นไว้ใน เอาน้ำใสไว้นอกแม่ อืม มันบ่มีน้ำใสไว้นอกแล้วยามมันสูนมันทนบ่ได้ก็ไปลี้ ประพันธ์ข้อยเฮ็ดได้แค่ไปลี้แหมยามข้อยสูนยามยามใจข้อยสูนข้อยก็มิดซื่อซื่ออยู่ข้อยก็ไปลี้ ข้อยไปอยู่ผู้เดียวข้อยไปลี้ค่ะ เสียงในฟิล์มพี่บอก <laughs> ยามข้อยสูนข้อยสิไปลี้ เพราะว่า พลังแตกหักของข้อยมันหลายคักยามข้อยใจร้ายแหม ข้อยต้องพาเจ้าของไปลี้ จบเพลงนี้ข้อยลง